กาญจนบุรี แก้วกาญจนา ซึ่งเป็นต้นไม้พระราชทาน กูรูเรื่องต้นไม้จากทุกภาคของไทย เดินทางไปร่วมเปิดศูนย์เรียนรู้ บ้านไม้ใบ Tropical Garden แหล่งเรียนรู้ด้านพันธุ์ไม้ประดับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บ้านไม้ใบ เลขที่ 99/9 หมู่ 9 ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี บ้านไม้ใบ เปิดศูนย์เรียนรู้เรื่องไม้ประดับ และการจัดสวนตกแต่งสถานที่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพันธุ์ไม้ประดับ โดยได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์ ดร.สุรวิทย์ วรรณไกรโรจน์ อดีตนายกสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศไทย และอดีตอาจารย์ภาควิชาชีพสวน คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ เราเองบ้านไม้ใบ Tropical Garden แหล่งเรียนรู้ด้านพันธุ์ไม้ประดับ การปลูกและเพาะพันธุ์ไม้ประดับ และการจัดสวนตกแต่งสถานที่ให้แก่บุคคลกลุ่มต่างๆ รวมถึงผู้ที่สนใจ โดยมีนายธนบุตร ปิยพันธ์ เจ้าของและผู้บริหาร เราเอง บ้านไม้ใบ และอดีตอาจารย์วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีกาญจนบุรี ตำบลหนองหญ้า กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของศูนย์เรียนรู้ เราเองบ้านไม้ใบดังกล่าว พร้อมด้วยนางนวลอนงค์ ปิยพันธ์ ผู้จัดการร้านบ้านไม้ใบ ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนายสุรัตน์ วันโน เจ้าของบ้านก้ามปู Tropical Gallery and Cafe นักสะสมพันธุ์ไม้แปลกและหายาก นายพงเทพ ฉัตรเพชร ประธานชมรมแก้วกาญจนา นายปราโมทย์ โรจน์เรืองแสง เจ้าของศูนย์อัญมณี นักสะสมไม้ด่าง ได้ร่วมเป็นวิทยากร ในการประชุมเสวนาทิศทางการพัฒนาไม้สกุลแก้วกาญจนา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันจะนำพาให้ไม้สกุลแก้วกาญจนา มีพันธุ์ใหม่ๆ ที่สวยงามเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และแหล่งความรู้ด้านไม้ประดับนานาพันธุ์ที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีกลุ่มบ้านไม้ใบ และกลุ่มศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี เข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้
ในการที่จะ เขียนหนังสือในเรื่องของอโกนิมาในยุคนั้นอโกนิมาเป็นไม้ประดับเป็นพันไม้พื้นเมืองที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย นะมีอยู่ในหลากหลายทั่วไปทั้งในที่ที่ป่าดิบชื้น ป่าภูเขาแห้งแล้งก็มี เมืองกาญเองก็มีอยู่ 2-3 ชนิด นะแล้วก็มีเจอสวยๆเลยจริงๆก็มี ตัวที่สามารถทำเป็นสีแดงได้เลยนะก็ต้นแม่พันธุ์ตัวแม่พันธุ์ก็เป็นของป่าเมืองกาญ ตัวพ่อพันธุ์นั้นเป็นป่าที่ผมได้จากทาง ภาคใต้ เอาเข้ามา การเสาะหาต้นไม้เดินป่า ผมต้องการศึกษานิเวศที่แท้จริงของต้นไม้ต้นนั้น ผมเดินป่าตั้งแต่ฮาราบาลาพุโตแดง ไล่มาขึ้นมาเขาหลวงเขาศก นะพระโต๊ะ ชุมพรไล่มา สวนพึ่ง เดินมาตลอดครับ นะในเกาะก็อดังลีเปะตะลุเตาเดินหมดนะทางภาค ตะวันออกก็เดินตั้งแต่ตราด จันทบุรีไล่ไปจนถึงปราจีนบุรี นะทางภาคเหนือก็ขึ้นไปถึงอมหมอก นะ ไปถึงอมหมอกขึ้นไป สู่จุดสูงๆเลยอินทนนท์ก็ขึ้นแต่อินทนนท์จะไม่ค่อยมีพันไม้ในกลุ่มนี้ มันก็จะมีในกลุ่มที่เรา ไม้ในกลุ่มนี้เราเรียกว่าอะโกนิมาหรือเขียวหมื่นปี เมื่อประมาณสัก 25 ปีที่แล้ว ก็ผมก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มผู้พัฒนาพันไม้ประดับแห่งประเทศไทย นะกลุ่มนี้จากเขียวหมื่นปีหรืออะโกนิมาเนี่ยเราบอกว่าเราควรจะเปลี่ยนชื่อ นะให้มันเป็นชื่อที่สอดคล้องเปลี่ยนชื่อสามัญ ก็ ขันค้นหาชื่อกัน ก็ในกลุ่มก็เสนอชื่อว่าแก้วกาญจนา นะครับก็สังเกตว่ามีคำว่ากาญจนานะขอพระแก้วกาญจนานะฮะก็คือเป็นไม้ในกลุ่มอโกนิมาขอพระราชทานนามจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งท่านก็พระราชทานนามว่าเป็นแก้วกาญจนาชื่อสามัญ นะครับนะก็เป็นเกียรติของคนเมืองกาญ นะ ต้นไม้คือชีวิตคือจิตใจ นะครับคือจิตใจคือความสุขของชีวิต คนทุกคนเนี่ยเมื่อ พอ มีความสุขแสวงหาความสุข ก็จะไปปลูกเลี้ยงต้นไม้ไปซื้อต้นไม้ ไม้ที่ไปซื้อ ถ้าเป็นคนที่เกษียณก็จะซื้อไม้ผล ท้ายสุด โอ้ยไม่ไหวไว้ปลูกไม่ไหวไม้มันใหญ่ก็มาสู่ไม้ประดับ ไม้ประดับเป็นไม้ที่คน ทั่วไปสามารถปลูกเลี้ยงได้แม้กระทั่งเด็กแม้กระทั่งสุภาพสตรี แม้กระทั่งคนแก่ซึ่งมันใช้พื้นที่ใช้แรงงานใช้กำลังไม่มากนัก ครับ
ก็มันก็จะเป็นความสุขในบั้นปลาย
ให้ความสุขของชีวิตผมเองก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าผมทำตรงนี้ จริงๆแล้วทำเพื่อสนองความสุขของตัวเองจริงๆ เพราะเราอยากได้ความสุขแบบนี้อยากอยู่ใน ทุกคนบอกว่าอยากไปสวรรค์ ผมไม่อยากอยู่สวรรค์ สวรรค์ของผมคือที่ที่เป็นแบบนี้สวรรค์คือที่ที่เรา ฝันไว้ว่าเราอยากจะอยู่ แต่สวรรค์นั้นไม่ใช่ว่าตายไปแล้วไปขึ้น ไม่รู้ได้ขึ้นกันหรือเปล่า ผมขอขึ้นในสภาพที่ผมมีชีวิตอยู่
พูดเกี่ยวกับไม้ประดับเล็กๆน้อยนะครับ ว่าไม้ประดับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะหมายถึงไม้ที่นำมาประดับตกแต่ง
แสนนี่นึกว่าเป็นอะไรที่สุดๆแล้วนะ มาสมัยหลังๆเนี่ย2 ล้าน 3 ล้าน
ใช่ น่าจะมีนั่นพลาสติกแน่เลย
เลือกไปเลยได้เคย10 ต้น
จากชุมพรเขาเข้าใจว่าในตลาดชุมพรก็มี ตลาดต้นไม้ก็มีการปลูกเลี้ยงกันอยู่ ก็คงจะมาจากกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ นะครับ ก็เลย แล้วเห็นป่าแถวนั้นก็มีพวกขันหมากป่า อยู่อีกหลายต้นที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน ก็เลยประเมินกันว่าในสมัยก่อนเนี่ยในยุค
เพราะงั้นก็
เปิดมาดูมันโต
จริงผมเนี่ย
ไอ้นี่ยังดีอยู่มันต้องดูว่ามันรุ่นเดียวกันไหมพิมพ์เดียวกันไหมมันต้องดู
เป็นอาจารย์ สอนวิชา
เพราะเดี๋ยวนี้เพราะคนดูพิมพ์เซียนแบบเขาดูเนื้อ เซียนแม่งเขาไม่ได้ อันนี้พูดตรงๆ
แถวนี้นะครับแล้วก็จากไม้ป่าที่ไม่ได้มีสีสันครับเป็นไม้ประเภทไม้เขียวๆนะครับแต่ได้รับการพัฒนาการ ผสมข้ามพันธุ์นะครับ จนกลายมาเป็น อโกนิมาหรือแก้วกาญจนาปัจจุบันซึ่งมีหลากหลายสีสันมากนะครับจากเดิมที่มีแต่สีเขียวสีเรียกว่าเขียวหมื่นปีครับจากเดี๋ยวนี้มีทั้งสีเขียวขาวเหลืองนะครับชมพูส้มแล้วก็อีกหลายสีสันมากมายนะครับวันนี้นะครับ เราได้รับ นำเสนอขอเปลี่ยนชื่อครับเป็นชื่อไทยก็คือท่านนั่งอยู่นี้นะครับคือท่านดร.สุวิทย์ วรรณไกรโรจน์นะครับตอนนั้นท่านในนามของชมรม ผู้พัฒนาไม้ประดับ 2,000 นะครับตอนนั้นท่านเป็นประธานชมรมอยู่ท่านเป็นผู้นำความกลับบังคมทูลนะครับขอเป็นชื่อไทยจริงๆแล้วอโกนิมาก็เป็นชื่อสามัญเรียกกันทั่วโลกนะครับแต่ท่านอยากให้เป็นเรียกว่า เป็นไม้ที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับฝีมือคนไทยไม่แพ้ใครในโลกท่านก็เลยขอพระราชทานชื่อมาครับตอนนั้น
หัวหน้าเด็กเป็นตำหนัก
ต้นไม้
อาจารย์อยู่ตรงนี้
ไหวไหม อีกนี่กลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ ถึงจะเล่นมาไม่นานแต่ก็ท่านก็มีไม้สวยๆหลายตัวนะคะ แล้วก็มีพระดังกับคุณแต่ละคนแบบระดับบิ๊กๆแล้วก็ระดับแบบเก่าแก่ใช่กลัวจะมาไม่ไหว ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าผิดพลาดประการใดทางเจ้าภาพต้องขออภัยก่อนนะคะ วันนี้ในนามของ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะคะ พี่จิ๋ว วันนี้เป็นเหมือนพี่ๆน้องๆกัน แล้วก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ เพราะว่า เรารู้จักกันในนามของทั้งกลุ่มต้นไม้แล้วก็กลุ่มใหม่ๆที่เจอกัน
เขาเรียกอะไรฮะอาจารย์
อันนี้ฟิโลก้านส้ม
ติโลกัน
ฟิโลเพื่อให้มันเป็นร่ม ข้างบนเพื่อให้มันเป็นร่มข้างบนข้างล่างก็โปร่ง ถามว่าเป็นร่มไหมเป็นร่ม แต่ข้างล่างคุณปลูกเลี้ยงกันอยู่ทั่วไปเนี่ย คุณรู้ว่า ถ้าปลูกเลี้ยงโดยทั่วไปเนี่ยรากมันจะปูด
อ่า ถูกครับ
รากจะปูดแล้วมันก็เป็นความน่าเกลียดของพื้น แล้วก็เป็นความรก ธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ถ้ามันเป็นพุ่มใหญ่รากมันก็จะต้องสร้างความแข็งแรงของมัน
อืม
แต่ถ้ามันขึ้นสูง รากมันก็จะต้องดิ่งลงเป็นธรรมชาติของมัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้น บ้านผมเนี่ย
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน